มันเป็นเพียแล้ว
ผักกันจอง
มันเลยซิมเบิ่งกันน่าแซ่บอยู่บ่
อันซิมล่ะ ตากล้อง
บ่จิสิซิมเบิ่งเป็นตาแซ่บวะ
สวัสดีค่ะ เจอกับป้าแป๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าแป๋วจะมากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าใส่ปลาดุกนะคะ อยากกินค่ะอยากกิน วันนี้นะคะบรรยากาศบ้านเรานะคะ ที่บ้านสวนที่เมืองไทยที่จังหวัดศรีสะเกษนะก็ค่อนข้างจะมีลมค่ะ มีลมแล้วก็อากาศก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ แต่สรุปแล้วก็คือส่วนรวมก็คือร้อนค่ะร้อน ร้อนนะคะ อากาศร้อนมาก เนี่ยค่ะมามามากินกับป้าแป๋วเลย โอ้ย ผักกันจองค่ะ ผักกันจอง นี่ อร่อยค่ะ นัว นัว ทำต้มปลาดุกน้ำปลาร้าก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็มีปลาดุกน้ำปลาร้า แล้วก็ใส่กะปิเข้าไปนะคะ สูตรป้าแป๋วเหยาะน้ำตาลนิดนึงหรือใครอยากจะใส่ผงชูรสนะคะ เราก็ใส่เข้าไปค่ะ เอารสชาติตามเราชอบ เราก็จะได้นี่ค่ะ นี่ค่ะปลาดุกต้มน้ำปลาร้าอร่อยอร่อยได้ค่ะ สูตรง่ายๆไม่ยากค่ะ อืม โอ้ยเผ็ด ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บ ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บค่ะ อืม ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวนี่ก็เข้ากันนะคะ ใช้มือหยุบมั่งอ่ะ กินแบบอีสานบ้านเรา อืม โอ้ผักชีดู มือตัดออก อืม อืมเผ็ดเผ็ดค่ะเผ็ด อืม ใช้มือมั่งค่ะ ส้อมมั่งมือมั่ง อืม อืม ผักกันจอง อืม ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เอ้ายังไม่หยุดถ่ายอีกเหรอเอ้า หยุด